สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มี๊มนจะมาตำอะไรนะ ตำถั่วกับหมูกรอบให้ทุกคนได้ ชิมนะคะ ไป ตำกับมี๊มนเลยเฮ้ยแต่วันนี้มี๊มน จะมีผู้ช่วยคือน้ำตำพรีเมียร์และน้ำปลาร้านะคะ ไปลองดูกันเลยดีกว่าว่า จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ค่ะ อย่างแรกมี๊มนก็จะใส่กระเทียม พริกแห้ง อันนี้จะใส่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องแคทจะทานด้วย แล้วก็ พริกสดเราก็มาตำกันเลย นะคะตำให้ละเอียดนะคะ โอเคหลังจากตำพริกเสร็จนะคะมีก็จะ บีบมะนาวใส่ไปก่อนไปมะนาวร่วงบีบก่อนนะคะ1 ลูกหรือ3 ซี่นะคะ น้อยเดี๋ยวแป๊บนึง มีดไม่ค่อยคมเลยจ้า พี่คัดกัน ไปนะคะ แล้วมาอันนี้ ใส่ ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ เฮ้ยแต่จริงๆมันต้องใส่ถั่วก่อนแล้วใส่มะนาวเนี่ย ใส่ลงไปเลย ใส่เยอะใส่น้อย ตอนนี้นะคะมีผู้ช่วยมาช่วยด้วยนะคะ น้องแคทจะเอาหมูกรอบเข้าไปคลุกเลยหรือเปล่าคะหรือว่า ค่อย ใส่จะเอาแบบไหนเอาหมูกรอบใส่ไปเลยหรือว่าค่อยเอาไปทีหลัง ใส่ไปเลยนิดหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอันอื่นจะให้พี่บีบีกินด้วยพี่บีบีกับแฮร์รี่ยังนี่ นะคะเราก็ทำตำ เดี๋ยวนะเอาตัวแหลกไม่แหลกแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ขอแหลกหน่อยๆนะ จริงๆมันต้องใส่น้ำ ต้องใส่มะนาวทีหลังนะแต่นี้มันใส่ไปก่อนเมื่อกี้นี้ โอเคนะคะในเมื่อเราใส่นี้เสร็จแล้วอ่ะหั่น มะเขือเทศใส่ลงไป เมื่อกี้ ค่ะเมื่อกี้ลืมมาเลยค่ะโอเคใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าคลุกเคล้าคลุกเคล้านะคะ แล้วนี่เลย มีมนจะใส่น้ำตำพรีเมียมของมีมนลงไปนะคะ
ประมาณนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ มีจะใส่ประมาณ 1ประมาณกระบวยครึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ
เทหมดเลย
หอมนะ โอ้ย เท่ากันนะคะ ในปริมาณเท่ากัน โอเค แล้วเราก็มาทำการคลุกเคล้าคลุกเคล้าน้องแคทไปเอาช้อนมาชิมค่ะลูกว่าได้ยังไป
ช้อนไหน
เอาช้อนมาชิมค่ะลูก เนี่ยค่ะ เราก็คลุกคลุกคลุกเราไปนะคะ เดี๋ยวเราชิมก่อน
ชิม พี่ไปชิมหน่อย
อร่อยใช่ไหมอยากให้ชิมบ้าง
เผ็ด ขนาดไม่ใส่พริกก็เผ็ดแล้วแหละ
อร่อยเลยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากเลย มันก็จะใส่อันนี้ไปหน่อยใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูกรอบนะคะ ที่เราจะเตรียมไว้
ไม่ต้องเอาเยอะมาก
ใส่ลงไปให้น้องแคท ไม่ต้องเตรียมมากนะคะ โอเค เอาแค่นี้เนาะ
ค่ะ
โอเค เราก็มาคลุกหมูกรอบค่ะ
กิน
เฮ้ยหอมใช่ไหม บอกแล้วว่ามันต้องหอม นี่เป็นไง
พี่ไม่อยากให้มันดู
เป็นไงคะ น้ำส้มตำของเรา โอเค เราก็มาจัดจานไอ้ใส่จานมันนะคะ
เอาพี่มันจะบอกอะไร
นี่ เป็นไงล่ะ
พี่บอกไม่เอา
นี่นะคะ มีมนใส่แค่น้ำตำกับน้ำปลาร้า ไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปจัดจานแล้วเราไปกินบนโต๊ะกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วค่ะ หมูกรอบ ส้มตำหมูกรอบของเรา ทานคู่กับเนื้อแดดเดียวมีมน นี่นะคะ เนื้อแดดเดียวมีมน ไปหาซื้อทานกันได้นะคะ ที่ช้อปปี้ ไป เรามานั่งทานกันเลยดีกว่าค่ะ น้องแคทเอาข้าวไหมคะลูก เอาข้าว
นี่ข้าวเหนียวในนม
ไม่มีค่ะ ไฮรี่ครับ เอาไหมครับ
ครับ
มา เอาไหมเอาไหมเยอะไหมครับ มาใกล้ๆมาหลังกล้องบอกแบบนี้เนี่ย มายืนถือหมูให้มันนี่เนี่ย มาถือหมูให้มันนี่แล้วไหน เดี๋ยวเผื่อคนที่อยากซื้ออยากได้หมูของเราทำไง อันนี้แฮร์รี่โชว์หมูดิครับว่า หมูของเราดียังไงครับ ของเราอร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับ พี่บีเอาเยอะไหมคะลูก โอเค
วันนี้
ครับ
มีลืมบอก
โอเคครับ โอเคครับไปได้ครับ มา เรามาลุยกันเลย ขอหมูกรอบ เดี๋ยวนะคะ หมูกรอบ
พี่บีค่ะ
น้ำลายไหล นี่นะคะ
เอาได้ของหนู อยากกินแล้วอ่ะไม่กินอ่ะ
อร่อยมากๆค่ะ นะคะ นะคะเอาหมูกรอบแบบว่าค่ะ
กินอันนี้ก่อน แค่สอง
เอาส้มตำด้วยนะคะ
เดี๋ยวเอาค่ะ
เอาค่ะ อร่อยมากพี่เอาไหมคะส้มตำ
มันมี
พี่บีไม่กินส้มตำปลาร้าค่ะ
มันมีค่ะ
อ๋อ
เราจะกัน
โอเคครับพี่แค่นี้คุณผักอะไรครับ
อย่าลืมกด subscribe นะคะทุกคน
โอเค
แล้วก็ผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะบอกแม่ทุกคนอ่ะให้ subscribe กับเพื่อน
อ๋อโอเคครับโอเคฝากนี้อันนี้เราขายอะไรคะ
ไข่
หมูเลยคะ หมูแดดเดียว
เอาไข่น้ำด้วยค่ะ
ไข่หมูแล้วก็อันนี้นะคะน้ำอะไรคะ น้ำตำพรีเมียร์ค่ะ
น้ำดำเลย
โอเคงั้นขอพวกเราขอตัวไปทานก่อนนะคะสวัสดีค่ะแฮร์รี่สวัสดีครับสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย
แหหนูนะ